ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ทางทีมงาน 4T นะครับ มาถึงที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอชุมแสง แล้วก็เราจะมาดูนะครับว่าเกษตรกรท่านหนึ่งที่ไม่เคยรู้จัก 4T เลย แล้วได้เริ่มใช้ 4T มา 2-3 ปีแล้วเนี่ย เรามาฟังเขานะครับว่าหลังจากเขาใช้ผลิตภัณฑ์ 4T ของเราแล้วเนี่ยเขาประสบผลสำเร็จอย่างไรและประทับใจอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมขอให้พี่เขาแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองเลยครับ เป็นใครมาจากไหนยังไง
ชื่อมาเรียมยิ้มสาระค่ะ
ครับ
อาชีพทำนา
อืม
ทำข้าวหอมมะลิ105
ครับ
ก็เดิมก็ทำอยู่15ไร่
15 ไร่
15ไร่
ครับ
ก็จะหมดค่าปุ๋ยค่ายาเยอะมากต่อปี
ต่อรุ่นเนี่ย15 ไร่ใช้ปุ๋ยประมาณกี่ลูกอะ
ก็ก่อนที่ใช้ 4Tree ใช้ไป20ลูก
15 ไร่ใช้ปุ๋ยตั้ง20 ลูกเลยนะ
เพราะว่ามันเป็นนาดินไม่ดีต้องใส่2 ครั้ง
อ๋อ
ครั้งละ10ลูก
ครั้งละ10 ลูก
ครั้งละ10ลูกหวาน2ครั้ง
ก็หมดค่าปุ๋ยไปก็คือ ปุ๋ยมันลูกละกี่บาทอะ
ก็600 ถึง 700
ประมาณ600-700
ใช่
กี่ลูกนะ
10 20ลูก
20 ลูก6 20,000 กว่าบาทเกือบ20,000
ใช่ค่ะ
ต่อรอบใช่ไหม
ต่อรอบต่อปีที่ทำข้าวหอมมะลิ105
105ด้วย เรียกว่าข้าวราคาดีด้วย เราก็อยากให้ผลผลิตมันเยอะขึ้น
ใช
ถูกไหม
่
แล้วไปไงมาไงถึงได้มาใช้ 4T อ่ะ
ก็ เขาแนะนำมา
อืม
ก็ลองเอามาใช้ ครั้งแรก 4Tree มาทีหลังใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่งก่อน
อืม
ใส่ปุ๋ยไปครั้งหนึ่ง10ลูก แล้วตอนนี้พอมารู้จัก
อืม
4Tree ก็ฉีดเลย
อืม อืม
เชื่อไหมปุ๋ยครั้งที่2ใส่ไม่ได้เลย
เอาทำไมอะฮะ
ข้าวมันโตแล้วก็เขียวใบตั้ง คือว่ามันงามมันเขียวเขียวดีกว่าใส่ปุ๋ย
เขียวดีกว่าใส่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ
ก็คือเกษตรกรทั่วไปเนี่ยเราปลูกข้าวครั้งหนึ่งเราจะใส่ปุ๋ยประมาณ2 รอบ
มันไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อ่าฮะ 3 วันเท่านั้นนะครับ
3วัน
สิ่งที่เราเห็นทางกายภาพหรือทางสายตาเราคือต้นไม้ไม่โกหก
ใช
พอ่ฉีดไปปุ๊บนับ1 2 3ก็คือ3 วันเนี่ยที่เราเดินไปเห็นเนี่ย
3 วันคือข้าวจากที่ใบมันแบบกล่องๆแล้วมันเหมือนจะเป็นเชื้อรา
ใบกล่องๆแปลว่า
คือมันใบมันจะห้อยลง
คือใบมันโทรมลงใบมันแย่คือเหมือนคนที่แบบสุขภาพไม่ดีทรุดโทรม
ห้อย ใช่ใช่ค่ะ
ทางบ้านเราเรียกใบกล่องนะครับที่ชุมแสงเรียกอย่างนี้จริงๆ
ใช่ ค่ะ
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็พอฉีด 4Tree ไป
ครับ
ได้3วันพอออกไปดูนาตกใจเลยค่ะ
อ่ะฮะ
มันเขียวแล้วใบมันตั้ง แบบงงมากเลยอ่ะ
เหรอ
แล้วพอดีปุ๋ยรอบสองใส่ไม่ได้
ปุ๋ยที่เตรียมมายังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ไม่ได้
พอเราได้สารเพิ่มประสิทธิภาพ 4T ไปฉีด3วันปุ๊บไอ้ปุ๋ยรอบ2เราไม่ได้ใช้เลยก็ประหยัดเงินไป10กระสอบ10กระสอบก็ประมาณโอ้โหเกือบหมื่นเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะประหยัดไปเยอะจากที่ฉีด2 ซองนะ15 ไร่ข้าวมันแข็งแรงแล้วก็มันไม่เป็นโรคอะปกติข้าวหอมมะลิ105มันจะเป็นพวก เชื้อราง่ายเพราะว่ามันเป็นข้าวหอมแล้วเพี้ยกระโดดจะกวน
เพี้ยกระโดดใบไหม้ใบขีดใบจุดเน่าคอรวงเม็ด
และ ใบกับใบเหลือง ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ เม็ดไม่ใสเม็ดโอ้ย
นั่นแหละเม็ดลีบเม็ดลีบ
ความชื้นสูงนี่คือปัญหาเกษตรกรที่ปลูกข้าวเลย
ใช่ ก็ฉีดไปครั้งหนึ่งติดใจก็เอามาฉีดตอนข้าวใกล้ออกอีกครั้งหนึ่งก็ต้นเริ่มกลมๆแล้วข้าวใกล้ออก
อืม อ๋อ อ่า
เพราะว่าช่วงนี้ชาวนาที่ทำนาก็จะต้องให้ฮอร์โมนช่วงเนี้ยไม่ให้ฮอร์โมนก็ต้องใช้ปุ๋ยแต่งหน้า
อ่า อืม
แต่พอดีเราเอาใช้โฟที
ใช้ 4T เนี่ยไปฉีดอีกทีหนึ่งแทนเลยอย่างอื่นแล้วอย่างอื่นใช้ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช้เลยค่ะเพราะว่า ต้องการอยากรู้ว่ามันแน่จริงแค่ไหน
อ๋อคราวนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวบ้านหรือปราชญ์ชาวบ้านต้องพิสูจน์
ก็ จนนาข้างๆเขาก็บอกว่าบ้าแล้วไม่ใส่ปุ๋ยใส่ยา
อืม แล้วมันจะงามได้ไง
ใช่ครับ
แล้วมันจะได้กินได้ไงเดี๋ยวก็เสียหายหมดหรอกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ มันเขียวแข็งแรงอ่ะข้าวแบบเหมือน ข้าวสุขภาพดีอ่ะเหมือนคนสุขภาพดีอย่างนั้นเลย
อ่ะมันออกมาจากแววตาออกมาจากสีของข้าวออกมาจากการผิวของใบนะโดนลมแล้วมันไม่ได้แข็งมันไม่ได้กอง
ใช่ ใช่
แล้วมันก็ชี้สวยอ่ะหลังจากนั้นพอเขาเริ่มออกรวงออกอะไรแล้วเรารู้ติดตามต่อยังไง
ก็ แปลงนาข้างๆเขาเป็น เป็นเพลี้ยเป็นไวรัสกัน
อ๋อเป็นเพลี้ยเป็นโรคเป็นเชื้อราเน่าคอรวงไม่คอรวงเม็ดด่างกันหมดเลยช่วงนั้น
เพราะว่าข้าว ใช่
อ่าแมลงก็จะมาหาเราไม่มีที่กิน
ไอ้ไวรัสอะละ
อ๋อโรคต่างๆกลัวจะเข้ามาหาเราแน่ๆล่ะทีเนี้ยอืม
ลามมาหาเรา ใช่ ตอนนี้ออกไปนาก็เห็นข้าวเป็นไวรัสก็เอาไอ้ตัวโฟทีไปฉีดอีกอย่างเดียวเพราะว่าข้าวมันเริ่มสูงแล้วคน
อืม อื ม อ่า
รับจ้างเขาบอกว่าถ้าใส่ยาฆ่าแมลงเขาไม่ฉีดเพราะว่ามันจะหล่นใส่เขา
เออข้าวสูงมันจะโดนตัวเขาแสบหูแสบตาดีไม่ดีไปหาหมออีก
ใช่ เขาบอกว่า ใช่พี่เลียมถ้าใส่ยาฆ่าแมลงผมไม่ฉีดให้
อืม
เลยก็ตัดสินใจฉีดโฟทีอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่ะ
ไม่น่าเชื่อ ยาฆ่าแมลงไม่แตะเลยสักนิดเดียว
สักหยดหนึ่งก็ไม่ใช้
ไม่ใช้
ในขณะที่รอบๆนาเราเขาใช้กันมหาศาลอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ใช่แต่เอาไวรัสอยู่
อืม
คือตะแง้มันถี่อ่ะ
เออ
ภาษาชาวนาเขาจะเรียกตะแง้นะปกติไอ้ชาวมันจะมีรวงหนึ่งก็ตะแง้หนึ่งห่าง
เออเออ เออ
แต่พอฉีดโฟทีตะแง้มันถี่
เราประทับใจมากเลย
ประทับใจมากเลยขยันออกไปนาไปถ่ายรูปโอ้ไปนั่งเอามือลูบคำข้าวโอ้ชวนนาไปดูชวนบอกไปดูข้าวที่นาไปดูข้าวที่นา
หัวใจชาวนาเนอะพอข้าวเราสวยเรามีความสุขอะเราก็อยากอยู่ใกล้ๆเขาแปลงนี้เดี๋ยวตกลงกี่ไร่นะที่ไปทำเนี่ย
15 ไร่
เมื่อก่อนเคยได้กี่ตันกี่เกวียน
7เกวียนแต่
สมัยก่อนเนี่ย
ใช่แต่แปลงก่อนที่ใช้ 4Tree ปีนั้นได้แค่5เกวียน
ก่อนใช้ 4Tree ได้5เกวียน
แต่เดิมแต่ก่อนนี่ยังดีเลยจะได้ 7
คือทำมากี่ทีกี่ทีก็5เกวียนเก่งที่สุดก็7เกวียนเนี่ย
ใช่
15ไร่ได้7เกวียนเป็นเรื่องมาตรฐาน standard ของพี่เลียมเลย
ใช่เพราะว่าข้าวมา
คือ ชิน
ไอ้มะลิ105มันจะได้ไร่ละ5 ละ10ไร่ละ50ถัง
มันยากนิดนึง มันได้น้อยกันนิดนึงนะน้อยกว่าข้าวกขออื่นตามปกติตามมาตรฐานแหละก็คือไม่เต็มเกวียนไม่เต็มไร่แน่ๆ
ใช่ ใช่ ใช่
15ไร่หลังจากที่มาเลียมใช้ 4Tree ไปแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าเก็บเกี่ยวเป็นไงต่อ
ได้12เกวียนแต่ขายไป11เกวียนกว่าแล้วเก็บเอาไว้ปลูกอีกรถกระบะหนึ่ง มัน
จากเคยได้ประมาณ5เกวียน7เกวียน
ใช่
เพิ่มมาเป็น12เกวียนนั่นคือเราได้กำไรมาแล้วเพิ่มมาอีก5เกวียน
ใช่
เราก็เลยเก็บเอาไว้เป็นพันเพราะมันสวยเสียดาย
ใช่แล้วเม็ดมันใส
ไม่ใส่
เม็ด
โอ้แล้วใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ใช้มา2 ปี 3 ปีปีนี้แล้วค่ะ
3 ปีแล้ว